Bloodborne ภาคที่ 2 อาจมีการเปิดเผยข้อมูลในปีนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับตัวเกม Bloodborne กันหน่อยนะครับ ที่หลายๆคนก็ผมเชื่อนะครับว่าในปี 2024 นี้บางคนก็ยังคงเล่นตัวเกมนี้กันอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนตัวเครื่องเกมคอนโซลของทาง PlayStation 4 หรือ 5 ก็ตามนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวเกมนี้ถึงแม้จะวางจำหน่ายมาตั้งแต่ในปี 2015 นะครับก็ต้องบอกเลยว่าในแง่เรื่องของตัวภาพกราฟิก หรือว่าตัวระบบของ gameplay ไม่ได้ตกยุคแต่อย่างใดนะครับ จากทาง ผู้พัฒนาอย่างค่าย From Software นะครับ และตัวมนต์ขลังกับคำว่า Only on PlayStation เนี่ยกับเกมนี้มันยังคงใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่เลยทีเดียว เพราะว่าตัวเกมนี้ทาง Sony เองเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ ดังนั้นพวกเขาเองก็มีสิทธิ์ขาดในการที่จะบอกหันซ้ายหันขวาให้กับตัวเกมนี้ว่าจะลงบนตัวแพลตฟอร์มใด ซึ่งก็ยังไม่มีทีท่า หรือว่าวี่แววในการจะไปโลดเล่นบนตัวแพลตฟอร์มอื่น อย่างเช่นบนทางฝั่ง PC แต่อย่างใดเลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงในแง่เรื่องของตัวกระแสของตัวเกมนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าโอ้โหยอดขายที่มันทะลุ 7 ล้านชุดเนี่ยมันถือว่าไม่ธรรมดานะครับกับการวางจำหน่ายเพียงแค่แพลตฟอร์มเดียวนะครับแพลตฟอร์มเดียวเท่านั้น ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเกมที่ขึ้นหิ้งกับของทางฝั่ง PlayStation อีกหนึ่งเกมเลยก็ว่าได้นะครับ และถ้าเรามามองดูว่าตัวข้อมูลกับตัว Bloodborne ภาคที่2เนี่ยมันอาจจะมีการเปิดเผยเกิดขึ้นมาในปีนี้ได้ไหม ถ้ามองในแง่เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลแบบตัว trailer สั้นๆนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว teaser เล็กๆน้อยๆนะครับ มีภาพแวบๆไปแวบๆมา แล้วก็มีโลโก้คำว่า Bloodborne ขึ้นเลข 2 มาให้เห็นแบบเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในปีนี้นะครับ เพราะว่าทาง PlayStation เองก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับทางค่ายผู้พัฒนา บุคคลที่ 3 นะครับ ที่จะป้อนผลงานต่างๆ ให้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 อยู่พอควรเลยกับในปีนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเปิดตัวมาในปีนี้เราจะได้เล่นกันในปีนี้นะ ผมก็เชื่อว่าก็คงอีกประมาณเกือบๆจะปีแหละ กว่าตัวเกมนี้จะได้เล่นกันจริงๆนะครับ ถ้าหากมันมีการเปิดตัวออกมา และถ้าหากมันมีการเปิดตัวออกมานี้ มันจะเปิดตัวในช่วงไหนล่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงสัปดาห์หน้า อย่างที่เพื่อนๆทราบกันแล้วนะครับ กับตัวงาน Gamescom ที่จัดขึ้นที่เมืองโคโลนประเทศเยอรมนีนั่นเองนะครับ งานแรกเลยนะ 21 สิงหาคมนี้ก็จะได้รู้กันว่าจะมีเกมอะไรของทาง PlayStation ที่จะสร้างความ Exclusive ให้กับตัวงานนี้สำหรับคนที่ไปในตัวงานที่ประเทศเยอรมันครั้งนี้นะครับ และหลังจากนั้นก็ยังมีงานใหญ่ๆของทาง PlayStation อีก 2 งานติดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PlayStation Showcase นะครับ แล้วก็ต่อด้วยงาน Tokyo Game Show นะครับ เรียกว่า 3 งานนี่แหละนะครับ PlayStation จะเอาตัวเกมเก่าๆนะครับ จะเอา Astro Bot Wukong เนี่ย มันน่าจะไม่ใช่แล้วนะ มันจะต้องมีอะไรออกมาเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ ได้เห็นหรือว่าให้ได้หายคิดถึงกันบ้างนะครับ ผมเลยก็ต้องนึกแวบขึ้นมาเลยกับตัวเกม Bloodborne นี่แหละนะครับ ที่มันมองแล้ว ตั้งแต่วันที่วางจำหน่ายตั้งแต่ในปี 2015 นะครับเดือนมีนาคมมาจนถึงวันนี้ กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 กันแล้วนะมีนาคมปีหน้าเนี่ยจะครบ 10 ปีมันก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยนะ10 ปีกับเกมภาคต่อนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมได้ด้วยเหมือนกันนะครับและในตัวงานไหนล่ะที่เราคาดว่ามันน่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลกันออกมาก็เรียกว่าถ้ามันจะออกมานะครับผมค่อนข้างที่จะเทคะแนนไปให้ในตัวงาน Gamescom นะครับ เพราะว่าถ้าเราลองย้อนไปใน อดีตนะครับกับตัว Bloodborne ภาคแรกในงานนี้นะครับปี 2014 ตัวเกม Bloodborne นะครับก็ได้มีการ ไปเปิด ข้อมูลนะครับในตัวงานนี้กับตัว trailer สั้นๆระบบ gameplay เล็กๆน้อยๆให้เห็นกันนะกับตัวงาน Gamescom นะครับก็เลยต้องบอกว่ามันอาจจะ วนกลับมากับตัวภาคที่2ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับก็ได้เหมือนกันซึ่งก็มองว่าถ้าไม่มีงานนี้แล้วก็ยังมีอีก2งานนะครับอีก2งานให้ได้ลุ้นกันนะครับแต่ว่าในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็ขอลุ้นกันหน่อยแล้วกันเพราะว่าก็ต้องเชื่อว่าทาง Sony เองก็คงจะไม่ได้ ฝากความหวังไว้แต่เพียงแค่หวูคงเกมเดียวนะครับในช่วงเวลานั้นอย่างแน่นอนผมเชื่อว่าทาง Sony คงจะไม่ให้ทางคู่แข่งเนี่ยแย่งพื้นที่สื่อต่างๆเนี่ยไปได้แบบอย่างเบ็ดเสร็จนะครับเพราะว่าตัวงานนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ถ้าเทียบกันในทางฝั่งยุโรปเลยนะครับดังนั้นทาง Sony เองต้องจัดเต็มโดยเฉพาะตัวข้อมูลเกมต่างๆที่จะสร้างความ Exclusive ให้กับตัวงานนี้นะครับก็เลยมองว่าน่าจะนะครับน่าจะ ให้สิทธิ์กับตัวงาน Gamescom ก่อนนะครับ Gamescom ก่อนแต่ถ้าไม่ได้ก็ยังมีอีก2งานให้ได้ลุ้นกันนะครับให้ได้ลุ้นกันแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาแบบ teaser สั้นๆนะครับมีโลโก้ Bloodborne ขึ้นแล้วก็ขีดคำว่าเลข2แบบนี้โอ้โหแค่นี้ผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาชมงานก็คงกรี๊ดคงเฮโลกันแบบสนั่นฮอกันอย่างแน่นอนนะครับเมื่อมันมีการประกาศแบบนี้ถ้าเราไปล้อในช่วงไทม์ไลน์นะครับกับการเปิดเผยข้อมูลมาในช่วงปี 2014 นะครับมันก็จะมีประมาณระยะเวลาประมาณเกือบจะ1ปี ที่ตัวเกมนี้จะวางจำหน่าย นะครับเพราะว่าตัวเกมนี้วางจำหน่ายในเดือนมีนาคมปี 2015 นะครับข้อมูลตัวเกมนี้เปิดเผยออกมาในช่วงประมาณกลางปีนะครับของปี 2014 ก็เกือบจะ1ปี นะครับถ้ามันมีการเปิดเผยข้อมูลมา ก็แสดงว่าเพื่อนๆก็อาจจะได้เล่นกันในช่วงต้นปีนะครับช่วงต้นปีของปีหน้า 2025 นะครับพอมองแบบนี้นะครับมันก็อาจจะทำให้คิดได้ว่า ถ้าตัวเกม Bloodborne เนี่ยมันจะออกจริงๆในช่วงปี 2025 นะครับ มันอาจจะทำให้การคาดคะเนหรือว่าการคาดการณ์ของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 Pro เนี่ย ไม่ได้เป็นไปตามที่หลายๆคนเก็งกันไว้ ก็คือในช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคมของปีนี้ นะครับ ตัวเครื่อง PS5 อาจจะโดนเลื่อนขยับไป พร้อมกับการวางจำหน่ายพร้อมด้วยตัวเกม Bloodborne ภาคที่ 2 เลยหรือเปล่า นะครับ มันก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน เพราะว่าการที่ตัวเครื่องเกมคอนโซล PlayStation 5 Pro นะครับที่กำลังจะออก มาในช่วง ปีหน้าหรือว่าจะเป็นช่วงปลายปีนี้ก็ตามนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ต้องมีตัวสร้างแรงกระตุ้นให้ เหล่าเกมเมอร์เนี่ยต้อง ผลัดเปลี่ยนตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ก็ต้องมีตัวเกมเนี่ยมาล่อหลอกนะครับว่าเฮ้ยการที่จะเล่นได้เนี่ยมันต้องเปลี่ยนเครื่องแล้วนะ เครื่อง PlayStation 4 เนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นได้แล้ว ต้องขยับมาในตัวเครื่องเกมคอนโซล PlayStation 5 นะครับ เพราะอย่าลืมว่าแฟนๆของทางฝั่ง PlayStation เนี่ยยังคงมีการใช้งานเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 4 เนี่ยเกือบเกือบครึ่งหนึ่งอยู่เลยนะครับ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งอยู่เลย และอย่าลืมว่าตัวเกม Bloodborne ภาคแรกก็ยังคงเล่นบนตัว PlayStation 4 ได้อยู่ใช่ไหมครับ ได้อยู่แล้วก็ ฐานแฟนคลับของคนที่เล่นตัวเกมนี้ บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 4 ก็มีจำนวนที่มากอย่างแน่นอนนะครับ เพราะตัวยอดขายที่ขายได้แบบถล่มทลายแบบ 7 ล้านชุดเนี่ย ก็ถือว่ามันเป็นตัวที่ตอกย้ำได้แล้วว่ายังมีแฟนคลับที่กำลังรอกับภาคต่อตัวนี้อย่างแน่นอน และถ้าตัวภาคต่อนี้นะครับ ออกวางจำหน่ายบนตัวเครื่อง PlayStation 5 Pro ด้วยแล้ว โอ้โห ผมเชื่อนะครับ แฟนๆที่ มีตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PS4 อยู่ก็คงจะ ขยับมาสู่ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 Pro อย่างเต็มตัวนะครับ อย่างเต็มตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองตัวเครื่อง PlayStation 5 Pro ถ้าออกมาเนี่ย มันก็ต้องมีตัวทับเกมต่างๆเนี่ยที่จะต้องมีการอัปเกรดในแง่เรื่องของตัว frame rate หรือว่าตัวภาพกราฟิก หรือว่าจะเป็นตัวเกมใหม่ๆ ออกมาควบคู่กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะสร้างแรงกระตุ้นของตัวความต้องการของคนที่จะเปลี่ยนจากตัว generation เก่ามาสู่ generation ใหม่ได้อย่าง เบ็ดเสร็จสักทีนะครับ กับตัว generation นี้ของทางฝั่ง PlayStation ก็มองว่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสกับเกม Bloodborne ภาคที่ 2 นะครับ เดี๋ยวรู้กันนะครับ ในช่วงสัปดาห์หน้าว่าจะเงียบไปหรือเปล่ากับทาง PlayStation แล้วก็ไปปล่อยของกันในตัวงาน PlayStation Showcase หรือว่าจะเป็นงานโตเกียวเกมโชว์ไปเลยก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมมองว่าทาง Sony เองก็ยังคงให้ความสำคัญกับตลาดในทางฝั่งยุโรปพอควรนะครับ พอควรนะครับ เพราะอย่าลืมว่า Bloodborne เนี่ยในทางฝั่งยุโรปเองก็มีฐานแฟนคลับเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เยอะอยู่เหมือนกันไม่แพ้ในทางฝั่งเอเชียเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องรอดูกันนะครับ ว่าตัวเกม Bloodborne นี้ จะสร้างความฮือฮาได้ไหมนะครับ หรือดีไม่ดีนะครับ อาจจะ เป็นภาคแรกนั่นแหละ แต่คำว่า only on PlayStation เนี่ยอาจจะหายไป อาจจะ on PC หรือเปล่า โอ้โห อันนี้ก็สร้างแรงกระเพื่อมได้ด้วยเหมือนกันอีกนะ โอ้โห เรียกว่ามันออกได้หลายหน้า ออกได้หลายหน้านะครับ อาจจะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลภาคต่อ แต่ Bloodborne ภาคแรกมีการยกระดับของตัวภาพกราฟิกของตัว frame rate ต่างๆนะครับ บนตัวแพลตฟอร์มอย่างทางฝั่ง PC หรือว่าจะเป็นในตัวของเวอร์ชั่นของตัวอัพของ PlayStation แบบที่อัปเกรดอย่างเต็มตัวนะครับเต็มตัวนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว DLC อะไรก็ได้นะครับ มันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็มองว่ามันน่าจะเป็น Bloodborne ภาคที่ 2 นี่แหละ นะครับ โอเคสำหรับในค่ำคืนนี้ก็มาพูดคุยกับตัวเกม Bloodborne กันสักเล็กน้อยนะครับ สักเล็กน้อยนะครับเผื่อถูกนะครับเผื่อถูกในสัปดาห์หน้านะครับ กับตัวเกมนี้ในการเปิดตัว ก็ต้องรอลุ้นกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่รอคอยเกมนี้อยู่ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ กับในตัวคลิปนี้สำหรับในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ